สวัสดีทุกคนครับคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับก็คือสุนัขหายเนี่ยเราต้องทำยังไงนะครับข้อแรกคือต้องตั้งสติก่อนครับแล้วก็พยายามหาน้องให้ทั่วๆบ้านก่อนนะบางทีน้องอาจจะไปแอบอยู่ตามซอกนะครับตามใต้โซฟาหรือว่าตามมุมบ้านอะไรอย่างนี้ที่เราเข้าถึงยากนะครับเรามองเห็นได้ยากนะครับแล้วน้องอาจจะไม่ได้ร้องอะไรประมาณนี้ก็ให้เราตั้งสติแล้วก็ลองหาบริเวณรอบบ้านให้ทั่วก่อนนะครับข้อ2ครับให้เราออกตามหาบริเวณรอบๆบ้านของเราเนี่ยให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พยายามถามคนที่อยู่แถวๆนั้นนะครับว่าเห็นสุนัขผ่านมาทางนี้บ้างไหมหรือถ้าเป็นไปได้เลยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยขอกล้องวงจรปิดนะครับของบ้านที่มีกล้องวงจรปิดที่มองเห็นได้นะรีบขอตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราจะได้ตามน้องหมาเจอได้ไวยิ่งขึ้นนะครับข้อ3คือทำป้ายประกาศติดตามเสาตามแยกนะครับส่วนตัวป้ายประกาศเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำเป็นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเพราะว่ามันจะติดได้ง่ายแล้วเวลาฝนตกเนี่ยหมึกมันไม่ละลายนะครับถ้าเกิดใช้เป็นกระดาษ A4 หรือกระดาษแข็งอะไรพวกนี้แป๊บเดียวนะครับหมึกมันก็จะละลายกระดาษก็ยุ่ยแล้วถ้าเกิดเจอฝนตกนะครับแต่ถ้าเกิดช่วงนั้นไม่ใช่ช่วงหน้าฝนก็อาจจะใช้เป็นกระดาษ A4 ได้ครับวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้คนที่เก็บน้องหมาของเราไว้นะครับเขาสามารถติดต่อเราได้พยายามไปติดตามพวกเสาตรงแยกนะครับหรือว่าตรงที่ที่มีคนพลุกพล่านเยอะๆนะครับเช่นร้านอาหารนะครับที่เขาอนุญาตให้เราติดนะครับหรือตามวินมอเตอร์ไซค์ครับก็ลองไปขออนุญาตเขาติดดูนะครับให้เขาช่วยตามหาอีกทางหนึ่งนั่นเอง ข้อ4ครับโพสต์ตามหาตามสื่อออนไลน์ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Line TikTok IG YouTube อะไรนะครับโพสต์ให้หมดเลยนะครับพร้อมติดแฮชแท็กนะครับว่าตามหาหมาหายแล้วก็เขตที่เราอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาคนที่เขาเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยเวลามันมีแท็กนี้เนี่ยแล้วเขาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นเนี่ยมันจะขึ้นไปที่ฟีดของเขานะครับบางทีอาจจะทำให้เขาเห็นโพสต์ของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับพยายามโพสต์ลงตามกลุ่มตามหาหมาหายนะครับเพราะว่ากลุ่มคนรักหมาเนี่ยเขาก็จะช่วยเราแชร์ไปอีกทางหนึ่งนะครับทำให้เราเนี่ยจะหาน้องหมาเราได้ไวยิ่งขึ้นนะครับหรือคนที่เก็บน้องหมาไว้เนี่ยเขาก็อาจจะเห็นโพสต์ของเรานะครับโพสต์ตาม Facebook ตาม YouTube ตาม TikTok อะไรเงี้ยเขาก็จะได้ติดต่อเรามีช่องทางในการติดต่อเราเพื่อคืนน้องหมาให้เรานั่นเองนะครับซึ่งผมก็กำลังใช้วิธีนี้ในการตามหาน้องหมาของผมอยู่นะครับก็น้องหมาของผมหายไปนะครับเป็นสุนัขพันธุ์ปอมครับอายุประมาณ10 ปีแล้วลักษณะเด่นเนี่ยจะมีโรคผิวหนังนะครับติดตามร่างกายครับขนเนี่ยแหว่งเป็นจุดๆนะแล้วก็ไม่ได้สวมปลอกคอนะครับหายเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2565 เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับแถวแถวซอยลาดพร้าว 64 แยก 2 ไปจนถึงซอยลาดพร้าว 62 นะครับซึ่งผมไม่รู้เลยว่าน้องหมาของผมเนี่ยเดินไปในทิศทางไหนนะครับก็อยากให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้แล้วก็เห็นน้องหมาของผมหรืออะไรเงี้ยติดต่อข้อมูลให้ข้อมูลหรือว่าอะไรก็ได้ครับหรือว่าจะช่วยแชร์ก็ได้นะครับผมฝากทีผมรบกวนทีขอบคุณครับคือตามหามา 4 วันแล้วยังไม่เจอเลยนะครับก็ถ้าพบเจอนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะแล้วก็ผมมีสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆมอบให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอนะครับช่วยผมหน่อยนะขอบคุณครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าทุกคนเนี่ยมีสุนัขที่เลี้ยงไว้อยู่นะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำปลอกคอนะครับเป็นปลอกคอที่สามารถมี contact ติดต่อได้นะครับอาจจะห้อย GPS ไปหรือว่าเขียนเบอร์ติดต่อใส่ไว้ในปลอกคอนะครับหรือว่าจะสลักเป็น เบอร์โทรติดไว้กับตัวจี้ห้อยคออะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ ให้สามารถติดต่อหาเจ้าของได้นะครับ เราไม่รู้เลยครับว่าเหตุการณ์ที่น้องหมาหายไปเนี่ยจะเกิดขึ้นวันไหนหรือเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ ยังไงถ้าทุกคนมีโอกาสนะครับ ก็รีบทำไว้ก่อนที่จะสายเกินไปแบบหมาของผมนั่นเองนะครับ จงอย่าทำสิ่งที่จะมาเสียดายทีหลังนะครับ วันนี้ผมก็มาแชร์ประสบการณ์เท่านี้ครับผมขอบคุณครับ